บัดนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้า Pimnipha D ดุษฎีอนันต์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิธารามาโนธานิปารมีหิจทิสติ ยาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสารนังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตตรคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจารูเปคิริสิขารตะเตจันตาลิเขวิมาเน ทิเปรัตเถจคาเมตรุวนาคหเนเคหาวทุมหิเขเต ภุมมาชยันตุเทวาชลทาลวิสเมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมภทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนามการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิ สังฆังนะเมรัตนะภูต สุทธิสถิ สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสาลิตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายะยุตตะคุณโยคะวะปัสสะปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตาเทวะยถาติทันเต เอกังวินาตทิตาเรสามาสัมภเวนะ โลเกกาทาจิจจิเลนะจะปาตุภูตัง คัมภีรยานาวิสยังอติทุทัสสถัง วินโยหิปันทิตาชาเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปาลภานิยัง เกสันจิสุทธุวิธิตังคุณากายตายะ นาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตามานาสิสุทธปัสสะทฐานัง ปุญญาธิกานามาสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะโมขสารนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสัจฉิกิริยายุปานิสยัตถัง สามากิเลสมาลโสธนาสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวานิยัง ปาเนหิจาปิสารนังคมานิยาเมวะ ตัสมาหิตังกิรัตนังสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนามัสสมนา ปูเชมาจาปิสัสสตังสุปัสสนจิตา ตถานุปาริยาจาริยาสัทธารตาจะ ปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจาสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทาธัมมวินายัมหิปมานาภูโต โลกุตตโรภิสมโย โลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตาโสปนิสยจายายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปด นมกาลสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมาลาปกาโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาราสาปาสาวีนิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยัง พุทธังวรันตังเสรสานามามิ โลกัสสานาถันจาวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิทุวิสุทธิมัคคังเนยานิโกธัมมทารสาธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังเสรสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังเสรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน นะโมอุตตธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัตถสะรัตนตยสะสาธุกัง นะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิคชันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกาลสะเตเชนะวิทิมหิโหมิ เตชะวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมมยามะอุปสังกัมมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติ อาทาโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภารวาปุริโสสมัญชิตังวาพหังปัสสารยาปัสสาริตังวาพหังสมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอาทาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตัตตาระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวะ เนตานิคเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทาโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชา เตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาทาโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสันติอาปายาภูมิงปหายามานุสังเทหัง เทวกายังปาริปุเรสันติติ อาทาโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตา สนิปติตา โหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปาระมายะเยวะเทวตา สนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตาระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปาระมาเยวะเทวตา สนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตาระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ สุนาถะสาธุกัง มนสิกโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโขเต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตถะโวจะ